เอากับหัวคนเดี๋ยวไปบอก ไม่ เดี๋ยวมันมีน้ำเขียวน้ำโค้กแดง
จานน้ำเย็น
โอเคได้แล้ว เอาที่สั่นไหม ปวดว่าเสียว ปวด เอาเดี๋ยวน้ำเขียวเนาะน้ำเขียวมีแล้วบ่
น้ำเขียวมีแล้วครับ น้ำเขียวน้ำแดงมีแล้ว
มีเดี๋ยวเอาไว้หันก่อน น้ำส้มนิดนึง
ขาดก็น้ำส้มก็น้ำโค้กครับ
น้ำส้มกับน้ำ
ให้มันเต็มให้มันล้น
สวัสดีครับผม ครับผม
แม่ปุ๊กแม่ปุ๊กนะคะ
ถ้าทราบผมขอเป็นเรื่องขอไปหาเลยเพราะมันผมติดภารกิจอยู่ ครับ ผมไป พอดีผมติดภารกิจผมไปแบบเข้าไปว่าสิแม่เข้าไปผมกับ ผมได้ไปขอใส่เสียง ท่านเขียนละเอียดไว้เลยครับครับหมายถึงว่า ครับเดี๋ยวมือกันผมไปเซ็นให้ ครับท่านครับผม อาจารย์นักดนตรีเครื่องไม้เครื่องมือเฮากะ อะไรที่เฮาเคย บวงสรวงเคยเฮ็ดมาเด้อลูกเด้อ มาเด้ออาจารย์พาน้องๆมา เดี๋ยวเฮาจะเอาโต๊ะ โต๊ะเหลี่ยมเฮาใส่ตัวเหลี่ยมไหม แต่ ตัวแดงเนาะ ขอโทษขอโทษเอาตัวแดงมาบอกลูกเอาตัวแดงมาว่างอุปกรณ์ดูดิแม่น ไม่จะเอาเตียงน้อยตัวนั้นบ่ ไม่ค้างได้บ่เตียงน้อยก็ได้ไหมเดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะหมู่ทีมงานอยู่ไหนล่ะ บ่ล็อกไว้ล็อกไว้มันคนอยู่ยัง
สบาย
เอาคนอยู่ยังก็ พอทุนเอาเตียงตัวนี้มาก็ได้ เดินมา มีเตียงบ่ล่ะเวลายัง ฮะ เวลายังอันปักทูบไปในเตียงมัน เดี๋ยวอีสอดเข้าข้างในบ่ มา ตั้งอุปกรณ์น้อยจันเอาเตียงในเนาะ
ยังก็ได้
เดี๋ยว เอาอุปกรณ์ดนตรีเด้อเครื่องไม้เครื่องมือผู้ใดจะ เขามาพิธีเอาไล่ขวางไล่นี่ก็ได้
พวงดอกไม้เอาไปไว้ทางนั้น
เพื่อไว้เนี่ยเพื่อไว้ให้คนยัง บ่แม่นมันต้องติดดิ เวลาเสียบเวลาปักถูกปัง ก็น่าจะโอเคมั้งบอกว่ามันสิเที่ยงคนยางบ่ได้ อันนี้เจ้าใส่เขามา
ไปเอามา ไปเอามาเจิมเนี่ยไป สุดก็ไม่ได้เอามา ว่าเป็นยังดอก เอาแต่กับเครื่องสำอางมา
เอามาเด้อลูกเด้อบ่ได้พร้อมกัน
บ้านเตียงอาจารย์
อยู่ในนี้ก็อยู่เต็มได้หมดอยู่เลยเนาะ
เอาว่างว่างว่างเรียกกันไป ชุดหมอลำใครหมอลำเอามา ก็เดี๋ยวสูตรมาเลยกระป๋องกระเป๋า ก็เป็นเอาแต่เครื่องสำอาง
จัด นั่งดีๆ
ได้นะเครื่องสำอาง
เอาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจ้า เอาที่ข้างบ้าน
เครื่องดนตรี
ใจอยู่ตรงไหนเนี่ยเก็บมาเยอะ
มาเด้อมาเด้อ
คนด้านหลังตะบัดใส่จ้า มาเลย เอามา ไอเอานามันลงนะครับมันแดดเอา
ใบตองเหลือบ่ปลูกลูก
ครับ
นาซะเนี่ย
ใบตองเหลือ
แท่งก็ได้ลูกแท่งแท่ง
กล้วย13อันขันโคใส่ด้วยเหมือน
บ่แม่นกันว่างว่างล่างนี่ไหม บ่ทำมันถือนั่นละ แดดมันสิขวม
แดดแดดแดดแห้ง
เอาพันกล้วย13อัน
เอามาติดกันเลยอาจารย์เครื่องดนตรีมาติดเตียงเลย เอามาติดเตียงว่างนั่นแหละทำกัน
เดี๋ยวชุดมาล่ำเขาเอากันเก้าอี้ไปบ้าง
จะหมายถึงว่า มันจิ
ตอนนี้อาจารย์
เอาเวลาเฮากับไกลแล้วล่ะเวลาก็ได้ทยอยเฮ็ด
ว่าจะเป็นกระเป๋า
เสริมเติมเข้ามาให้มันได้ เฮาพร้อมยามใดเฮาแล้วยามใดพุ่นล่ะเฮาก็เอาเลย อย่าให้มันขาด
เอามาลงค่ายออกค่ะแม่คะ
ปีที่แล้วมันมีอุปสรรคฝนตก
สวัสดีค่ะ
ปีนี้ก็ ปีนี้ก็ถือว่าฟ้าแจ้งดาวใส เป็นวันเปิด เขาเรียกว่าเป็นวันเปิดพิธีบวงสรวง วันที่ 9 มื้อนี้วันที่ 9 จะค่ำขึ้นจะค่ำเนาะ มื้อนี้ลืมเบิ่ง
เอามื้อนี้
มื้อนี้ 7 เนาะ 7 9
ขึ้น 7 ค่ำ
ขึ้น 7 ค่ำ วันที่ 9 อย่าลืมงวดนี้ 79 ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อก็ฟ้าวไปซื้อเอาไว้เลย
7997
เดี๋ยวมันสิเต็มก่อน อั้นก่อน เดี๋ยวสิว่าบ่ได้
บ่ห้ามไหม บ่รู้เลย
บ่ห้ามไหม
79
อ้าว แม่นบ่ล่ะ ทะเบียนรถ
เพราะว่าหยังว่าสิ เพราะว่ามื้อนี้ 7 ค่ำ วันที่ 9 7 ค่ำก็เป็นนาคานคราช ปีนี้เป็นปีมะโรงงูใหญ่ ปีมะโรงงูใหญ่นี่ก็ถือว่านาคเจ็ดเศียร เก้าเศียร ที่มาดูแลพิธีงานของเฮา ดูแลซุมทีมงานเพชรลำเพลิน
จัดยัง ดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อย
เจ้าภาพอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มันถามมาว่าเท่าใดเหมียว ราคา สาม
อีกแล้ว
เดี๋ยว
คุณแม่
เอา เขาเจ้ากำลังจัดสถานที่อยู่เนาะ
หนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพิ่นว่าได้ ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นสาวน้อยบ่ว่างดอก หาคิวยาก เอาเพชรลำเพลิน ก็เลยว่า
พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปส่องอาจารย์ดนตรีนะคะ สวัสดีค่ะ